ทุกท่าน และคณะนักเรียนทุกๆคนในมือเนี่ยสิมาเข้าสู่พิธี พรามสิอวยพรให้พระพรชัยทั้งสี่คืออายุวันนะสุขภละ อายุนั้นให้เจ้ายืนยาวมันพันภาษาเป็นขนาดสักการะลวงเขาให้ถึงเข้าหอดหมื่นพัน อย่าได้อายุสั้นตกต่ำดำหมองให้เจ้าของกายาอยู่ไปให้ถึงร้อยอย่ามีถอยอย่ามีลา ของกายกายให้สดใสโลกดังท้องมาเท้าแต้มไผมาแนมดูแล้วให้ลงยืนเจ้าหนีบ่ผ่านมานบ่ไกลใจเจ้าให้ซึ้นบานพละนั้นให้เจ้ามีพลังกา ถือไพศาลสร้างใหญ่ปราบหมูไพพยานหายจูนปลาหายใบบัง แม่นสีหนาวอยู่อย่างเกียรตินเกหาหรือสิเดินทางไกลแก่ ได้ดูแลพี่น้องลุงป้า ผู้ สุข เอ้ย อดิเลกติโช ชัยตุภวังชัยมังคลาดิเรกอเนกสวัสดีไมตรีจงมีแก่ท่านผู้อำนวยการคณาจารย์นักเรียน ทั้งลุงตาและพ่อแม่เฒ่าแก่และวงศาพี่น้องมาพร้อมกันทั่วหน้าไหลลังมา มีทั้งหญิงและชายเบาใจเกียรติเอายินดีเพื่อจะมาบายสี ปัจฉิมนิเทศนักเรียนที่จบอนุบาลสามและจบชั้นประถมปีที่หก อาขวัญของเจ้าตกไปอยู่ทางใดหรือไปนอนอยู่ในไผ่ป่าแข็มแก้มเนื้อ ไปนอนเฟื่อแฟงข้างทางใดใดให้เจ้าเต้ามาเด้อให้เจ้าเรียบฟังฝ่าออกมาถอนล้วนมาลัน หรือว่าขวัญเจ้านั้นไปแก้มบางชะนีดงขวัญไปลงน้องลิงข้างตุนทุนเผา นา ลาวามาเด้อขวัญเอ้ย ขวัญไปเอาน้ำแห้งแล้วกายมาสู่กิ่งเด้อขวัญไปอยู่ดอกป่าไม้ไก่ลำลำหอยเอ็งหรือว่าขวัญของนักเรียนนี่ไปเล่นอยู่น้ำหมูผีหลวงอยู่น้ำปวงผีสางกะตังซุ้มเซลเสือ ไปข้าเครือไว้พวงไปข้าหนองให้เจ้ายัง ไปข้าฟังให้เจ้าเต้นปีนพื้นตะลิงสัง ว่ามาเด้อขวัญเอ้
เรียกไหมลูกเรียกขวัญตัวเองเร็ว
แล้วว่ามาเด้อขวัญเอ๋ยน้ำเพียงแอวให้เจ้าขี้เหือขาม
มาเด้อขวัญเอ้ย
ขันแม่น้ำเพียงฟังให้เจ้าขี้เหือแจวมาเด้อน้ำเพียงแอวให้เจ้าขี้เหือขามตามทางมาให้ถึงท่าน้ำเลี้ยงแข้งน้ำเลี้ยงขาให้เจ้าเดินอวยเขาขวัญเจ้าอย่าได้กลัว ขวัญไปชมเกี่ยวขัวพวงเดชกนิกาอินทวาลำดวนมวลยินอยู่ในดาวไปชมจำปาซอยสาลาพีพวงเวทไปชมดอกเกศแก้วย่อมย่อยให้คอยมา ไปกินกล้วยน้ำว่าอยู่ในป่าดงขีกล้วยมูสีทนีในยายาวอยู่ลืมบ้านขอบนว่าน ขอวอนว่านขวัญของนักเรียนให้มานอนอิงแอบมากินของเสบสวยไว้เวลาเจ้าแตงโล แกงลาบก้อยกะล้นหม้อล้ออุ่นทั้งหลายของหอมหวานควรมีคู่สุแนวได้เตรียมไว้มีสบายผืนผ้ากาสาลวนลากไว้เป็นของฝากต้นฟูกกระหมอนนอนอ่อนนุ่มมาหนุมุมไว้รอหลับ ขอเชิญเดินขอเชิญขวัญขึ้นกับเจ้ามาเด้อวันนี้ ว่ามาเด้อขวัญเอ้ย
มาเด้อขวัญเอ้ย มาเด้อขวัญอนุบาลสาม
เออขวัญผมให้เจ้ามาอยู่บนเกตเก้าอย่าได้เศร้าเสียสีให้เจ้าโด่งดำดีคือเก่า ขวัญคิ้วเรางามนอนคือกันสอนบาลามยังเตียงไว้ขวัญตาได้ให้เตียงซองเห็นทาง ขวัญดังเจ้าให้ดมดีหอมกินขวัญปากเจ้ากินข้าวให้แซ่บนัวขวัญหูเจ้าฟังเสียงกายมวนอย่าได้ล้วนนัวคือบ่ทันเท่าแก่ชรา นา ขวัญเอ๋ย อย่าไปอยู่ปากฟ้าสุดขอบจักรวาลเนื้อลานเดิม หิมพานแดนดงหมอกเมยหนาวจอยอยู่ถึงดอยลมเจ้าหนาวหนาวมาบ่มีผ้าสิตุ้มห่มลมพัดมาจนจนสิไปซนบนจังใด นะ ขวัญของเจ้าอย่าไปอยู่คำไตกระเมียนตำนครธมไปลงชมเขาวิหารในปานมาโมโคง อย่าได้ลงไปกำแดนแก้วไม่ลมแบงกำลีผีผู้มีผู้มาแข่งโอ้ยแรงเศร้าอย่าเที่ยวไป นะ ขอให้เทพทนไทยได้บอกข่าวเข้าควรชวนเจ้ามาในงานยาสุโลน้ำซาเพิ่นจัดงานคอยท่ามาไว้ไว้อย่าเฝ้าให้มันคำเชิญมากินข้าวน้ำเหมือนเตรียมไว้ใส่ผ้า มีทั้งลาบแบบลาบปลาออมหอมหัวแดงแกงหอยขุนส้มปลาขาวปลาแดกบองของจำกระเทียมหอมกับหม่ำของกินน้ำเพิ่นได้แต่งข้าวหลอดช้ำสิงข้าวปูหมูแป้ง น้ำตาลเชื่อมนา ใส่ขนมคำเอ้ย โอ้ย เด้ อ เออนักเรียนดีจบชั้นประถมปีที่หก และนักเรียนที่จบอนุบาลสามรุ่นน้องเด้อ นักเรียนจบป หกเจ้ากำลังเป็นวัยรุ่นวัยเรียนดอกเกียงลางก่อนสิหอดไว้ทำงานให้เจ้าทนต่อสู้หาความหูดอกใส่โต อย่าได้ไปเที่ยวโกทิมปล่อยการศึกษา เข้าเรียนตามเวลาอย่าเที่ยวหาดอกทางเล่นยามกลางเว้นอย่าพากันไปเล่หนีเลี้ยนไปเที่ยวเด้อคำเด้อ สามัคคีให้กลุ่มเกี่ยวถึงรุ่นพี่รุ่นน้องขัดข้องให้เบิ่งแย่ง มีปัญหาไก่แจ้งบอกกล่าวครูอาจารย์มอบหมายงานแนวใดให้ส่งทันเวลาด้วย ผู้เป็นลูกคนรวยพ่อแม่มีเงินให้กับพ่อใครบ่ขืนขาดต้องฉลาดใจใส่ระวังไว้อย่าใจเกินบ่จำเป็นก็อย่าเอิ้นขอพ่อแม่ให้เบิดเปลืองใส่แต่เพียงพอสมควรส่วนเกินระวังด้วย พ่อแม่ ผู้บ่รวยกว่าสิหาเงินได้เอามาดอกใส่ใจ นับว่ายากแปรตาย มีอ้อยขายมีมันขายขั้นปีใดฝนบ่แรงก็พอได้ส่งลูกเรียน ทั้งบ่มีเงินเดือนทั้งบ่มีแนวขาย บ่มีอ้อยผักสวนมีสวนมันขายจำต้องไปรับจ้างหาเงินแบกหามหาแบ่งแพงไว้ค่าให้เฮาเอามาใส่ใจในการเรียนเพียงส่ง เงินบ่มีในถุงยามลูกขอต้องเล่นจอขอกู้ผู้เพิ่นมี นับตั้งแต่มือนี้จนลูกเป็นบัณฑิตคิดหาทางแต่หาเงินส่งเสียตัวเจ้า ตั้งใจเอาเด้อล่าให้ได้ใบปริญญาขึ้นมาฝากดอกพ่อแม่ ขยันเรียนให้แน่ เรื่องความหักของหนุ่มสาว หักกับไผพ่อใจไผ อย่าเฝ้าจอดอย่าเฝ้าแว่ อดเอาเด้อลูกแก้วเฮียนจบแล้วมีงานแล้ว จังแต่งกันเด้อคำเด้อ เดิม อิจิตั ปฏิตังตุมหังขิปเมวะสมิสตุขอความต้องการและความปรารถนา ของนักเรียนจงสำเร็จโดยพลันเทินสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณีโชติ ระโสยถาขอความดำริชอบของท่านทั้งหลายจงเต็มเปี่ยมเหมือนกันกับดวงจันทร์ ในวันเพ็ญเถิดหรือมิฉะนั้นก็จงโชติช่วงชัชวาลปานประหนึ่ง ดวงแก้วมณีโชติโรจน์เทินสา ธุ